We have a hostage situation at the embassy. Abu Muhammad has been P I D'd at scene. They want him taken out. This comes right from the top.
Solid copy. Secure hostages first, go after V I P.
Alpha moving to R V point now. Will advise out.
Roger that.
วิ่งยาวเลย
กัน
เคลียร์
คือเราต้องเก็บสองคนตรงรถบัสในในรถบัสใช่ไหม
ใช่ครับพี่ เหมือนเดิมเหมือนเดิมหมุนตัวหลัง หนึ่งสอง ขวา หนึ่งสอง ขวานะหนึ่งสอง
เดี๋ยวพี่เปิดแล้ว เข้าไปเลยนะสองตัว
จัดไป
เอ ปักปักปัก
เห็นไหมเห็นไหม ผมตัวหน้านะ หนึ่งสอง
วางตรงหลังรถตู้นะ
reload โอเคครับ
ที่ตัวหลังประเดิม
ผมตัวหน้า
ก่อนรอมันออกมาสองตัวก่อนอ้าว
หนึ่งสอง สวยผม reload
Closing on buses. Stand by.
ตรงเนี้ยแหละ
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งขาตั้ง
Hostages in view. Flashbangs on your mark.
พร้อมนะ
อ่ะ
แบ่งคนละคันเลย
มีแค่สองตัวใช่ไหม
ใช่ครับพี่โอเคเคลียร์แล้วไป
บี เอฟ สามแม่งโคตรลื่นเลย
มันคือเกมเคยเป็นตำนานเมื่อก่อน กระสุนข้างในนะ โอเคโอเคมีเป้าหมายมาให้แล้ว รันข้างบนนะข้างบนนะเอาตัวขวา
เอาข้าง ข้างบนก่อนใช่ไหม
พับข้างบนก่อนเอาตัวขวานะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
สวย ข้างล่างเห็นไหม
เอเหมือนเดิม
ผมตัวขวาหนึ่งสองสาม
Enemy down.
การ sniper ของแท้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคโอเค
สามตัวแล้วนะ
กูสามตัวแล้วเว้ย ผมเก็บตัว ยักษ์เดี่ยวกันนะ
เดี๋ยวผมเก็บสองตัวอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
Enemy down.
โอเคสวย เฮ้ย sniper เห็นป่ะเห็นป่ะ
Get back! They've seen us!
โอเคเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วหนึ่งในในอาคาร
ข้างๆเคลียร์
ต้องไปจุดนู่นดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งเรามาฝั่งเรามา อุ้ยอุ้ยหน้าแดงหน้าแดง
แต่เคลียร์นะมีอีกยังมีอีก
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
เจอแล้วอ่ะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว กล่องข้างบนนะ ตรงอาคารเนี่ยแหละ เห็นป่ะพี่รันตรงอาคารอะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่ะพี่ทางขวานะ
ตัวขวาตัวขวาเอาพี่ขวาโอเคผมผมซ้ายนะ
อ่ะ อ่ะ
หนึ่งสอง
Enemy down. Move.
มันตึกมีหนึ่งตัวคุมตัวประกันอยู่
นี่เขามันให้ฆ่าเลยหรือปล่อยวะ
น่าจะให้ฆ่าเลย ผมตัวไหนเดียว เอาตัวหน้ากันผมตัวหน้านะ
หน้าตัวไหนวะ
เอาไหนเดียววะเนี่ยเอาเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกันหนึ่งสอง
เดี๋ยวตัวบนอาคารนะ
ครับ เมื่อกี้มันกะไม่ถูกว่าไหนตัวหน้าไหนตัวหลัง มันอาคารหนึ่งตัวคุมตัวประกันอยู่
จะไม่ให้ฆ่าใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเดินเดินออกมาประตูสองตัว
สามผมเอาตัวหนึ่งเอาตัวที่หนึ่งนะ
สาม อ่า
หนึ่งสอง สวย เอาตัว เอาตัวหน้านะผมอะ หนึ่งสองสาม
ไอตัวในอาคารนี่เฟสจะเป็นคนเก็บเองไหม
ไม่เอาดีกว่าพี่พี่เก็บเลยแล้วกัน
นี่มันยังไม่ได้สั่งให้แกเอาเก็บใช่ไหม
ยังครับรอมันสั่งก่อน แล้วผมคอยเคลียร์ตัวข้างนอกให้ดีกว่าพี่จะเคลียร์ตัวข้างในแล้วกัน
พร้อมแล้วนี่
สองเห็น โอ้ยเยอะเยอะเดี๋ยวก่อนนะ
จะมีตัวกลาง
กลางซ้ายขวา ผมเก็บกลางผมเก็บกลางเอง
อ่าโอเคโอเค
หนึ่ง สอง
แต่ไม่ให้กด ready ก่อน
เออ
เอายัง
three two one โอเคเคลียร์ โอ้ย
เกือบเกาะ เฮ้ยยังมีตัว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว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 
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ แล้ว
thank you thank you thank you
Secured and V I P neutralized. Outstanding work.